อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ พอเมอร์สันอดีตกองหน้าของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแนะนำให้ทีมคว้าตัวดีแคนไรท์กองกลางของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเสริมทัพ เมอร์สันกล่าวกับสกายสปอร์ตว่า holding midfield เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆกับฟุตบอลสมัยนี้ผมคิดว่าบางคนมองว่าการเล่น holding midfield เป็นอะไรที่ง่ายพวกเขาคิดว่ามันง่ายแค่ยืนอยู่แผงหน้า back four และจ่ายบอลห้าหรือสิบหลาทุกครั้งที่ได้บอลแต่มันเป็นหน้าที่ที่หนักมาก มันยากที่จะต้องเล่นด้วยความอดทนและรักษาตำแหน่งที่หน้าแผงแนวรับเชลซีมีข่าวกับดีแคนไรท์แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมอาร์เซนอลถึงไม่มองมาที่เขาอาร์เซนอลต้องการ holding midfield พวกเขาไม่ได้ต้องการกองกลางที่จะทะลุไปยังเขตโทษของคู่แข่ง พวกเขาต้องการกองกลางตัวรับที่มีวินัยที่ยืนประจำการป้องกันแผง back four และจัดรูปแบบของทีมเมื่อได้บอลเขาจะจ่ายบอลง่ายสิบหลาไปให้กับเพื่อนร่วมทีมลองมองย้อนกลับไปนักเตะอย่างรอยคีนหรือมาเกเลเล่พวกเขาคือสุดยอดเพราะพวกเขาไม่ต้องมีส่วนร่วมอะไรกับเกมมากเขาเพียงแค่ทำสิ่งง่ายๆแค่กระจายบอลไปในสนามแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้อื่น ผู้เล่นกองกลางตัวรับเพียงแค่ทำสิ่งที่ง่ายๆไม่ต้องซับซ้อน บางครั้งที่มีคนบอกว่ามาเกเลเล่ไม่เคยยิงประตูแต่นั่นไม่ใช่งานของเขามันไม่ใช่งานของรอยคีนเช่นกันหน้าที่ของพวกเขาคือปกป้องแผง back four เป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงไม่เชื่อว่าอาร์เซนอลจะไม่มองไปที่นักเตะแบบไรท์ นักเตะแบบนี้สามารถปล่อยให้ผู้เล่นเกมรุกได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่และทำให้กองหลังตัวกลางเจองานที่ง่ายกว่าที่พวกเขาควรจะต้องเผชิญผมไม่สนว่าจะเป็นเปาโลมาดินีฟังโกบาเลซี่อเล็กซานโดคอสตาคูตาหรือแม้แต่เฟอร์กิลฟานไดถ้าคุณปล่อยให้คู่แข่งโจมตีทั้งซ้ายขวาและตรงกลางอยู่ตลอดต่อให้กองหลังเก่งแค่ไหนก็ไปไม่รอด อาร์เซนอลให้ความสนใจกาเลสโซเล่กองกลางตัวเก่งของสโมสรบาเลนเซียตามรายงานจากเดลิเมลแข้งวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนมีรายงานว่าได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรใหญ่อาทิเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสองยอดทีมของสเปนอย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดที่ติดตามผลงานนักเตะอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเดลิเมลสื่อดังอังกฤษรายงานว่ามิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของเดอะกันเนอร์ให้ความสนใจกองกลางชาวสเปนผู้นี้เป็นอย่างมากและพร้อมลงสนามเพื่อแย่งชิงตัวแข้งรายนี้มาครองหลังจากการเจรจาดึงดานี่เซบายอสมาจากราชันชุดขาวอาจจะไม่ประสบผล อย่างไรก็ตามในรายงานเผยว่าการแย่งชิงหนนี้อาจจะเกิดปัญหาเนื่องจากค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์ของนักเตะที่ส่งผลให้ไอ้ปืนใหญ่อาจจะไม่กล้าจ่ายในราคานี้ต่างจากสโมสรอื่นที่พร้อมดึงเจ้าตัวไปครอง สำหรับโซเล่ก้าวมาในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และพัฒนาฝีเท้ามาเรื่อยๆก่อนจะกลายมาเป็นแกนหลักของทีมในที่สุด เอมานูเอล เปอร์ตี อดีตกองกลางของอาร์เซนอลออกโรงแนะนำตองกีเอนดอเบเล่กองกลางของท็อตแนมฮอสเปอร์ให้เสริมสร้างความแข็งแกร่งของร่างกายและมีใจที่จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปคลาสในอนาคต โชเซ่ มูรินโญ่วิจารณ์ลูกทีมวัย ยี่สิบสาม ปีออกสื่อถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่เป็นที่น่าพอใจนักในเกมที่ไก่เดือยทองบุกไปเสมอกับเบิร์นสลีย์หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก่อนตำนานเดอะกันเนอร์จะออกมาเห็นด้วยกับนายใหญ่ของทีมคู่อริ เอนดอเบเล่น้ำหนักเกินไปหรือเปล่าดูเหมือนเขาจะเป็นเช่นนั้นนิดหน่อยแต่ภาษากายของเขาไม่ได้ช่วยอะไรเขาต้องเสริมสร้างร่างกายเปอร์ตีกล่าวกับเดอะซัน เขามีความสามารถแต่ผมเห็นด้วยกับมูรินโญ่ว่าเอนดอเบเล่จะต้องทำให้ดีกว่านี้เมื่อเขากระตือรือร้นเตรียมพร้อมและมีความมุ่งมั่นที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีเขาจะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปได้ พออินอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเผยว่าจะเกิดความโกลาหลในเมืองลิเวอร์พูลแน่นอนหากว่าพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ถูกยกเลิกไป สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศอังกฤษยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เมืองผู้ดียังคงอยู่ในสภาวะเสี่ยงและที่ผ่านมารัฐบาลได้ขอให้ประชาชนพักอยู่แต่ในที่พักเท่านั้น นอกจากนี้ศึกฟุตบอลอังกฤษและฟุตบอลระดับอื่นของอังกฤษก็ได้รับผลกระทบไม่สามารถลงสนามได้ตามปกติจากคำสั่งของรัฐบาลและลีกซึ่งตามคำสั่งเดิมคือหยุดยาวจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนแต่ด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่ทุเลาส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมามีสื่อรายงานว่าฤดูกาลนี้อาจจะถูกยกเลิกไป อย่างไรก็ตามนั่นคือแนวคิดของสื่อบางเจ้าโดยขณะนี้พรีเมียร์ลีกกำลังนัดประชุมอีกครั้งในวันศุกร์หน้าถึงการประเมินสถานการณ์ความเป็นไปได้ของฤดูกาลนี้ของศึกฟุตบอลลีกเมืองผู้ดี และพรอินในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลเผยว่าฤดูกาลนี้ต้องหาทางจบให้ได้เพราะไม่เช่นนั้นแฟนบอลหงแดงอาจจะไม่พอใจและส่งผลต่อความโกลาหลในเมืองได้ มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้คุณจินตนาการได้หรือไม่ว่าการรอแชมป์ลีกมา สามสิบ ปีมันอยู่แค่เอื้อมแต่จากนั้นเขากำลังจะยกเลิกไป อาจจะเกิดความโกลาหลในเมืองลิเวอร์พูลแล้วเราจะทำยังไงดีระหว่างการทำให้หนึ่งทีมไม่พอใจเพื่อให้ทีมอื่นๆมีความสุขหรือมอบมันให้กับลิเวอร์พูล เราต้องจบฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นพฤษภาหรือมิถุนายนก็ตามแต่คุณกำลังพูดถึงเก้าเกมที่เหลือเท่านั้นไม่ว่าจะปิดประตูเล่นหรือไม่นั่นคือการตัดสินใจอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่เพื่อลิเวอร์พูลแต่ให้มันมีทางออกสำหรับทุกๆทีม